อ่าเราก็ให้การต้อนรับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บูธสมาคมแม่บ้าน
ขอเสียงปรบมือต้อนรับต้าอู๋ค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าโอ้โหอ่ะ
เวอร์ชันใหม่ที่ไม่มีใครเคยเห็นนะใช่
เวอร์ชันใหม่เวอร์ชันใหม่อ่าเวอร์ชันใหม่
เห็นไหมใครอยากร่วมบุญกับต้าอู๋แล้ว
อ่าเอาใครได้รางวัลไปถือดีๆนะลูกนะ
โฟมโฟมโฟม โฟม ฟังมือหนึ่งกัน เดี๋ยวพี่ขอขอซูมแป๊บนึง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะ ต้าอู๋กำลังจะเข้าไปจับรางวัลใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครทำบุญวันนี้ก็
น้องไปไหนนะ เข้าไปแล้วไปนั่งพักไปแล้ว
โอ้โห แฟนคลับน่ารักทุกคนเลย
รอเลยจ้าโอ้น่ารักมากมากเลยนะคะดีใจแทนน้องด้วยจริงๆ
เวอร์ชันนี้หล่อไหมคะ
รอค่ะ
โอ้
เพราะว่าเป็นเวอร์ชันของทหารบก
ย อ่าแม่บ้านสมาคมแม่บ้านทหารบกก็ยินดีด้วย
เดี๋ยวรอก่อนนะคะตอนนี้น้องเข้าไปข้างในอะค่ะ
บุคลากรของน้องนะคะมาร่วมเป็นหนึ่งในบุคคลที่พวกเราก็ต้องการอยู่นะคะเป็นกำลังของชาตินะคะเพื่อที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องๆใช่
ตัวอย่างที่ดีใช่
พี่ควรเข้าไปข้างในไหมหรือว่าอยู่ตรงนี้วะ
อะไรที่ดีก็น้องๆวัยรุ่นก็จับจำแล้วก็ปรับไปใช้นะลูกนะแล้วเดี๋ยวรอน้องเขานิดนึงเขาอาจจะต้อง ซับหน้านิดนึงนะลูก ใจเย็นๆลูกสาว
ซับหน้าด้วยอ่ะ มีใช่เพราะว่า
ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับพี่ๆป้าๆน้าๆอาอาที่มาร่วมบุญกับเราในวันนี้นะคะปิติแล้วก็ยินดีมากๆเลยค่ะแล้วขอขอขอบพระคุณด้วยคนทุกคนนะคะจากใจจริงเลยนะคะบูธสมาคมแม่บ้านทหารบกของเราวันนี้นะคะดีใจมากแล้วก็ยินดีกับทุกคนด้วยที่ได้รางวัลไปนะคะ
เรา เราจะพักไลฟ์ก่อนไหมแล้วเราค่อยไลฟ์หรือว่าค่อยอีกทีตอนน้องออกมา
สวัสดีค่ะพี่ยินดีด้วยนะคะโอ้โหถือกลับไปคนละไม้คนละมือ
ขอบคุณมากค่ะโอ้หิ้วพรุงพรังกันเลย
ค่ะ
เดี๋ยว
ไม่มีใครไม่ได้เลยอ่ะเดินเข้ามาแล้วไม่มีใครไม่ได้ไม่ถือเลย
เดี๋ยวขอพักไลฟ์ไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวมาไลฟ์รอบนึงตอนนี้น้องน่าจะเข้าไปเตรียมตัวก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ หม้อหม้อไหชามกะละมังกระทะถ้วยอะไรก็มานะซัมซุงโทรศัพท์ของเรานะออกไปแล้วนะซัมซุงนี่ไม่ใช่รุ่นของสิบปีที่แล้วนะเป็นรุ่นวันนี้ปีนี้นะคะไม่ได้เอารุ่นเก่ามาให้นะคะ สร้อยคอทองคำของเรานะยังไม่ออกนะเดี๋ยวตอนเอ่อสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะเปิดซุ้มสอยดาวของเราต่อแต่ตอนนี้เราปิดก่อนนะคะ
เดี๋ยวรอน้องอีกรอบ
พี่ๆที่อยู่ข้างในก็ยังทำการสอยดาวอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะรอให้ทุกท่านได้ สอยดาวให้เสร็จก่อนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
สี่ใบร้อยค่ะ เดี๋ยวจะปิดบูธแล้วนะคะ มาตอนนี้ยังทันนะ
พอใส่เครื่องแบบทหารก็หล่อขึ้นมาทันทีเลยนะต้าอู๋
หล่อขึ้นมาทันที